บางแสน เมืองชายหาดที่กำลังพลิกโฉมตนเองจากจุดหมายปลายทางที่คุ้นเคย สู่เมืองตากอากาศระดับโลก เมืองแสนสุขนี้ดึงดูดนักท่องเที่ยวด้วยทัศนียภาพงดงาม และการพัฒนาที่ทันสมัย
มาเที่ยวที่บางแสนค่ะ ชอบมาเดินเล่นแล้วก็มาเที่ยวถ่ายรูปกับเพื่อนๆค่ะ
ปกติวิ่งกรุงเทพแล้วก็วันหยุดก็มาวิ่งแถวนี้ค่ะ
มาเที่ยวคาเฟ่ค่ะ เพราะว่าที่เที่ยวที่นี่เยอะมากค่ะ
บางแสนมุ่งสู่ความสมดุลทั้งในด้านเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม และคุณภาพชีวิตชุมชน ทัดเทียมเมืองตากอากาศชื่อดังทั่วโลก
ในฐานะที่มีโอกาสได้รับเลือกมาเป็นผู้บริหารเมืองแสนสุขเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องการให้บางแสนของเราเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลง มีการพัฒนาการปรับปรุงภูมิทัศน์หลายๆที่นะครับโดยเฉพาะหาดวอนนภาในกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเรียกว่าสำคัญไม่แพ้กับพื้นที่บริเวณเดิมบริเวณชายหาดทรายบางแสนนะครับแล้วก็แหลมแท่นอีกเช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นเหมือนปอดติดทะเล เราก็เลยมองเห็นว่าเราต้องการพัฒนาปรับภูมิทัศน์โซนนี้โดยที่คำนึงถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นหลักก็คืออยากใช้วัสดุที่มีความสวยงามเรียบร้อยแล้วการใช้งานหนักนักท่องเที่ยวเยอะต้องทำความสะอาดง่ายต้องให้ดูมีความเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น
การพัฒนาบางแสนมุ่งเน้นการยกระดับการท่องเที่ยวสู่ระดับพรีเมียม ผ่านการจัดกิจกรรมและเทศกาลอย่างต่อเนื่อง พร้อมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และการพักผ่อนคุณภาพสูง
หาดวอนนภานี่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้บางแสนนี่มีแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆเราอยากจะให้ตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดที่มีการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเราก็เลยจะต้องนำอัตลักษณ์ในการดีไซน์แล้วก็เอาไลฟ์สไตล์ของคนในปัจจุบันเนี่ยเข้ามาตั้งโจทย์นะครับในการออกแบบภูมิทัศน์ให้คนมาสามารถนั่งปิกนิกได้ใต้บริเวณที่ร่มในช่วงกลางวันและช่วงเย็นเนี่ยสามารถใช้พื้นที่ในการชมพระอาทิตย์ตกได้ส่วนแหลมแท่นก็จะเป็นอีกบริบทหนึ่งเชื่อมต่อโดยการนำเอาดีไซน์ของงานภูมิสถาปัตย์มาช่วยในการที่จะทำเป็นลานอาเซียนก็ต้องมีการเลือกสีเรื่องวัสดุให้เหมาะการใช้งานว่าเป็นเหมือนกึ่งสวนสาธารณะให้ประชาชนเข้ามาพักผ่อนหย่อนใจพร้อมกับเรียนรู้ประวัติศาสตร์
แลนด์มาร์คต่างๆของบางแสนได้รับการออกแบบให้ผสมผสานความทันสมัย เข้ากับอัตลักษณ์ดั้งเดิม เพื่อสร้างประสบการณ์ที่น่าประทับใจแก่ผู้มาเยือน
เราต้องการวัสดุที่อาจจะมีการใช้งานแน่นอนต้องมีการเสื่อมสลายของการจากการใช้งานของวัสดุเหล่านั้นเราก็เลยอยากได้วัสดุที่มีการปรับเปลี่ยนง่ายแล้วก็ที่สำคัญตัววัสดุที่ผลิตมาจากวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นส่วนผสมจากวัสดุรีไซเคิลหรือว่าจะเป็นพวก Green Material ต่างๆเราได้มีการปรึกษากับทางกองช่างทางสถาปนิกแล้วก็พูดถึงหน่วยงานก็คือ SCG ก็เป็นพี่เลี้ยงให้กับทางเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับ
การพัฒนาภูมิทัศน์ของบางแสนให้ความสำคัญกับความสวยงามควบคู่กับการใช้งานที่ยั่งยืน โดย SCG ได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการพัฒนานี้ ผ่านการนำเสนอองค์ความรู้ด้านการออกแบบภูมิทัศน์ การจัดการพื้นที่ และการให้คำปรึกษาด้านการเลือกใช้วัสดุที่เหมาะสม ทีมงานผู้เชี่ยวชาญของ SCG ได้ทำงานร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ เพื่อสร้างสรรค์ภูมิทัศน์ที่โดดเด่น สวยงาม สะท้อนถึงอัตลักษณ์ของท้องถิ่น และมีความยั่งยืน
สวยพื้นสะอาดเดินง่ายค่ะ
พื้นก็เดินสะดวกง่ายขึ้นครับผม
ปูพื้นแล้วก็เดินดีค่ะ สะอาดสะอ้าน
ปลอดภัยกับเด็กๆมากเลยค่ะ
พอมันมีการปรับปรุงก็คือวิ่งสบายมากค่ะ
ปัจจุบันนี้คนมาท่องเที่ยวบางแสนเรามากกว่า 3 ล้านคนแล้ว ตอนนี้บางแสนเราพร้อมแล้วนะครับ เรามาเดินได้ เดินดีกันที่บางแสนนะครับ